วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดพิจิตร พันตำรวจเอกสันติลักษณ์อินทรขาว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตะพานหินจังหวัดพิจิตร ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธรตะพานหินจำนวนกว่า ยี่สิบ นาย ติดตามจับกุมตัวนายฉัตรชัยปูหลังกล่ำ อายุ สามสิบสี่ ปี บริเวณที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า ถนนหนุมาน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ภายหลังสืบทราบว่ามีพฤติกรรมเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ให้กับเยาวชนในเขตอำเภอตะพานหินและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งจากการเข้าตรวจจับกุมในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกจำนวน หนึ่งร้อยสี่ เม็ด จึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า ภายหลังจากตกงานในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา จึงได้ลักลอบนำยาบ้าดังกล่าวมาจากเอเย่นในเขตภาคเหนือที่รู้จักกัน แล้วทำการลำเลียงยาบ้ามาทางรถไฟสายเหนือ มาลงที่สถานีตะพานหิน แล้วส่งขายให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปในราคาเม็ดละ สองร้อยห้าสิบ บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงทำการขยายผลผู้ร่วมขบวนการ พร้อมทั้งส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้เพื่อจำหน่าย คณกิจมัชฌิมารายงาน